สวัสดีครับวิดีโอนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของการจับคอร์ด B flat major 7 นะครับพอจับลักษณะของฟอร์มนี้ได้ก็จะมีคอร์ดอื่นตามมาอัตโนมัตินะครับ มาดูเลยนะครับวิธีการจับนะครับอันนี้จะยากหน่อยนะครับใครที่จับคอร์ดทาบได้แล้วก็เล่น คอร์ด major 7 ในลักษณะฟอร์มนี้ได้ต่อสบาย นะครับเริ่มจากนิ้วก้อยนะครับ สาย2บา3นะครับแล้วก็นิ้วกลาง นะครับ นิ้วกลางสาย3บา2นะครับแล้วก็นิ้วนางนะครับสาย4บา3แล้วก็นิ้วชี้ทาบหมดเลย อีกครั้งนะครับก็ นิ้วก้อย นะครับสาย2บา3นะครับ แล้วก็ นิ้ว กลางนะครับสาย3บา2นิ้วนางสาย4บา3ถ้าเลื่อนมาอย่างนี้เป็น A major 7นะครับแต่นี้เป็น ทาบหมดปุ๊บ นะครับ นิ้วก้อย สาย2บา3นะครับนิ้วกลางสาย3บา2แล้วก็นิ้วนางสาย4บา3นิ้วที่เหลือทาบบาที่1 B flat major 7อันนี้ง่ายหน่อยนะครับพอจับ B flat major 7 ก็เลื่อนมาเป็น B major 7 ได้เลยนะครับหลักการเดียวกับคอร์ดทาบเพราะมันคือคอร์ดทาบเหมือนกัน นะครับเลื่อนมา B major 7 นะครับเลื่อนมาอีกมาเป็น C major 7 นี่ไง sound เดียวกัน เรียกว่าโน้ตเดียวกันนะครับแต่คนละ sound เนี่ย C major 7 C major 7 ถ้าถอยไปก็เป็น B major 7 B flat major 7 หัดจับ B flat major 7 เลยนะครับ จะได้หัดทาบระหว่างที่เราเล่นหัดอันเนี้ยหัดคอร์ด B flat major 7 ก็หัดทาบไปด้วยนิ้วชี้มันก็จะมีกำลังไปทาบคอร์ด F มันก็เหมือนทาบปกติ นะครับก็ลองกลับไปดูเรื่องของการหัดทาบนิ้วชี้ดูนะครับ ในวิดีโอเก่าๆของผมนะครับ C major 7 อยู่บาร์3ถ้าเลื่อนมาอีกบาร์ก็เป็น C sharp major 7 และ D major 7เนี่ยจับอันนี้มันเล่นอย่างนี้ได้ นะครับ อีกครั้งนะครับ B flat major 7 B major 7 C major 7 C sharp major 7 แล้วก็ D major 7 คิดในทางย้อนกลับนะครับ D major 7 D flat major 7 หรือว่า C sharp major 7 C major 7 D major 7 B flat major 7 นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ครอบคลุม นะครับก็วิดีโอนี้ก็พูดถึง การจับ B flat major 7 ถ้าจับ B flat major 7 B major 7 ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับแค่เลื่อนมาบาร์เดียว คอร์ด major 7 นะครับใช้แทนได้เกือบทุกคอร์ด major ปกตินะครับเช่นใช้ แทน B flat นะครับธรรมดา แต่เพลงที่เป็นคีย์ B flat แต่ก็ไม่ได้ 100% นะครับได้ประมาณ 80% มันจะมีบางคอร์ดที่มันทับกับทำนองที่เป็นโน้ตตัวแรกไม่ได้นะครับก็แต่หัดไว้นะครับหัดแล้วก็ฟังเสียง เอาไปใช้ดูนะครับ B flat major 7 B major 7 C major 7 เลื่อนมาอีกบาร์ก็เป็น C sharp major 7 หรือ D flat major 7 บาร์ที่ 5 ก็เป็น D major 7 เนี่ยครับ ลองฝึกดูนะครับเริ่มฝึกจาก B flat major 7 อันนี้จะยากหน่อยนะครับมันไม่มีแบบง่ายนอกจากเราจะมาจับที่ บาร์ 5 ลักษณะเหมือน A เหมือน G major 7 หรือ A major 7 เลื่อนมา 1 บาร์ นะครับลองฝึกกันดูนะครับขอให้มีความสุขมากๆในการเล่นกีตาร์ครับ สวัสดีครับ